สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้การประสานความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนในการสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ จะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้การฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบรรลุถึงเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดังเช่นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนื่องในวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ ในวันที่ 20 กันยายนของทุกปี ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตำบลเตรียมความพร้อม โดยทรงเป็นพระดำริของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ด้วยหลักการและเหตุผลดังกล่าว โครงการลานตากฟ้ารวมใจ คืนน้ำใส ลำคลองสวย จึงได้เกิดขึ้น โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มุ่งหวังให้เกิดการฟื้นฟู และพัฒนาสภาพแม่น้ำคูคลอง โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนตระหนัก รวมถึงเห็นความสำคัญของแม่น้ำคูคลอง สำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นนั้น นอกจากการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ เพื่อกำหนดพื้นที่และแนวทางการฟื้นฟูแล้ว ยังได้มีการร่วมมือกันกำจัดวัชพืชทางน้ำ รวมถึงการใช้น้ำหมักชีวภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเสีย โดยไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และทั้งหมดนี้นะคะก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้สร้างสรรค์ขึ้นค่ะ เพื่อมุ่งหวังให้เกิดการมีส่วนร่วมในการฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สวยงามอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม